ก็ เอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของคุณหมอกระต่ายนะคะ คุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้อง คือทุกๆคนเลยนะคะ ก็อ๋อมเห็นข่าวแล้วอ๋อมก็รู้สึกแบบเรา
ตดเหรอ
เป็นแม่หัวอกคนเป็นแม่เนาะเราก็รับรู้ได้นะคะ ถึงเวลาคุณพ่อให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ย ก็ ให้คุณพ่อเข้มแข็งแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ครอบครัวของคุณหมอกระต่ายด้วยนะคะ แล้วอย่างแรกเลยอะ อ๋อมอยากให้มองว่าแบบเป็นแฟร์เลยนะ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นหรอก ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ครอบครัวของคุณหมอนะคะ แล้วก็ น้องตำรวจ คนที่ขับชนเนี่ย อ๋อมคิดว่า เขาก็คงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอก ถูกไหมล่ะ แต่ว่า พอปัญหามันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย มันก็ต้องมองย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ในวันนั้นนะคะ คือว่าภาพที่เห็นน่ะ คุณหมอเดินข้ามตรงทางม้าลาย ซึ่ง ก็ถูกต้องแล้วที่คุณหมอเดินตรงนั้น ถูกไหมคะ มันก็เป็นกฎจราจรคือข้ามตรงทางม้าลายคือถูกต้องเลย แล้วรถเนี่ย คันอื่นๆเขาหยุดแล้ว แต่เผอิญว่า บิ๊กไบค์ไม่หยุด
ยางแตกแล้ว
เนี่ยแหละ คือแบบ มันก็เล
ไม่ได้ยางแตกอยู่ตรง
ยกลายเป็นว่ามันภาพมันชัดว่าแบบว่ามันก็ผิด เต็มๆอ่ะถูกไหมล่ะ
ยางเป็นเดือคน
เพราะว่าไม่หยุดไงตรงนั้นมันเป็นทางม้าลายอยู่แล้วมันผิด เห็นอ่ะภาพความผิดอะค่ะ แล้วทีนี้เนี่ย คนชนอ่ะ ด้านเป็นตำรวจ เป็นผู้รักษากฎหมาย ซะเอง อีก
ประตู
แล้วอย่างเงี้ยคือ
ประตูทางนี้เปิด
ประชาชนจะ ไว้ใจได้ไหมอ่ะ
ไม่เลย
ถูกไหมล่ะ แล้วการที่ วันนั้นพอดีอ๋อมได้ดูข่าวคือเหมือนมีรายการหนึ่งอะนะคะ ที่ผู้บังคับบัญชา ท่านแบบให้สัมภาษณ์อะไรเงี้ย เขาก็บอกเหมือนเขาอ้างว่า เปรียบเทียบอะเหมือนเปรียบเทียบระหว่างแบบพ่อแม่เวลาสอนลูก ให้ลูกแบบว่าห้ามกินเหล้าสูบบุหรี่ อย่างเงี้ยแล้วลูกอะ ดันไปกินเหล้าสูบบุหรี่นี่คือแบบมัน ไม่ควรไหมอะมันเลยภาพมันดูแย่ไง ในตรงเนี้ย อ๋อมก็รู้สึกว่าแบบว่าออกมาคือขอโทษอ่ะคือผิดก็ต้องยอมรับผิดไปตามไม่ต้องมาเปลี่ยงประเด็น ให้ภาพทุกอย่างมันดูดีไม่ต้องเพราะว่าภาพความผิดมันเห็นชัดอยู่แล้วไง ในตรงเนี้ยถูกปะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาจะพูดอะไรคือไม่ต้องแถหรือว่าไม่ต้อง หวานชักแม่น้ำทั้งห้าออกมาว่าอ๋อมันเป็นเพราะอย่างนี้ไงเพราะอย่างนั้นไงมันไม่เพราะอย่างนั้นหรืออย่างนี้มันแค่ว่ามันเห็นแล้วว่าใครเป็นคนผิด และอย่าบอกว่าแบบว่าคืออย่างคุณหมอเนี่ยไม่ได้หันมามองหรอว่าแบบจะมีรถก็รถคันอื่นเขาหยุดแล้วไง แต่เผอิญบิ๊กไบค์ไม่หยุดนะมันจะ ทางม้าลายด้วยอันนี้ค่ะ
เหตุการณ์เนี้ยค่ะส่วนตัวแล้วมองว่าปัญหาเรื่องเนี้ย ควรจะแก้ที่กฎหมายหรือว่าจิตสำนึกของผู้ใช้รถใช้ถนน
เอาเป็นว่าพี่อ๋อมขอมองทั้งสองแบบแล้วกันนะคะ คือกฎหมายเนี่ย ควรที่จะบังคับใช้แบบอย่างจริงจังเลย คือจริงจังมากๆเลยไม่ใช่แบบว่าเกิดเรื่องทีนึงก็ ตื่นตัวตื่นตูมกันทีนึง พอสักพัก อ้าวพอเวลาผ่านไป ลืมแล้วลืมเหมือนอะไรอ่ะเหมือนแบบจ่าเฉยอ่ะ จ่าเฉยอ่ะ รู้จักจ่าเฉยใช่ไหม จ่าเฉยมีไว้ทำไม อันนี้ไม่เข้าใจเปลืองงบแบบมันตลกอ่ะอย่างจ่าเฉยมีไว้เหมือนอะไรเหมือน ให้เวลาคนขับรถไปแล้วอุ้ยตกใจมีตำรวจอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วให้เรากลัวอย่างเงี้ยเหรอประมาณเนี้ยคือแบบ มันไม่ใช่ไงคือประชาชนไม่ได้โง่ก็คือรูปปั้นน่ะถูกปะมันเป็นแบบหลอกขึ้นมาเป็นตำรวจอ่ะ เป็นหุ่นเงี้ยเหมือนหุ่นไร้กา หุ่นไร้กาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอารมณ์ประมาณเนี้ยให้นกมากลัวว่ามีคนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วอีกอย่างนึงคือ มองว่าแบบอย่างจิตสำนึกเนี่ยค่ะของ ทุกคนเนี่ยคือมักจะเข้าใจผิดว่าถนนเนี่ย เป็น ของรถ เท่านั้น ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถนนเนี่ย ที่เป็นของทั้งรถยนต์ทั้งมอเตอร์ไซค์และคนด้วยนะคะคือรวมกัน คือเราร่วมกันใช้อ่ะค่ะถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องแบบมีน้ำใจให้กันน่ะอย่างแบบ รถที่แบบว่าเราขับมาเรานั่งตากแอร์เย็นๆแล้วมีคนเดินกำลังจะเดินข้ามถนนคือเขาโหตากแดดร้อนๆมาอะไรเงี้ยเราก็ควรที่จะหยุดให้เขาข้าม อย่างเงี้ยมันควรที่จะแบบ มีจิตสำนึกมีน้ำใจให้กันคือมันร่วมกันใช้อ่ะค่ะฉะนั้นเนี่ยอยากจะให้แบบว่าทุกคนแบบมีน้ำใจซึ่งกันและกันมากกว่า
อย่างเมื่อวานเนี้ยค่ะทางด้านของรองผบ.ตร.เนี่ยไปตรวจจุดเกิดเหตุซึ่งก็ยอมรับว่าอันตรายแล้วก็เตรียมที่จะยกเลิกทางม้าลายตรงจุดนั้นและอีกหลายจุดที่เสี่ยงอันตรายมองยังไงกับแนวคิดนี้บ้างคะว่าควรจะทำหรือว่าควรจะปรับเปลี่ยนหรือว่าควรจะใช้วิธีการยังไงในการแก้ปัญหาครั้งนี้
แปลก ข้อนี้แปลกมากในความคิดของพี่อ๋อมคือ รู้ไหมอะว่า ทำไมมันแปลกก็เพราะว่าแบบ ก่อนที่คุณจะทำทางม้าลายหรือว่าทำแบบว่าไฟจราจรต่างๆเนี่ย คุณไม่ได้มาตรวจหน้างานหรอ ว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นยังไง หรือว่าแบบสั่งไปอย่างนั้นน่ะ คือ ไม่เข้าใจคือแบบทำไมถึงไม่ตรวจหน้างานก่อนที่มันจะเกิดเหตุแล้วมาบอกว่าตรงนี้อันตรายอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยตรงนั้นมันอันตรายคุณก็ต้องตรวจหน้างานก่อนหรือเปล่าถูกปะคะ กลัวร้อนเหรอที่ไม่มาตรวจอ่ะมันร้อนใช่ไหมกลัวเหงื่อออกหรืออะไรอย่างงี้หรือเปล่า แต่ถามว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแล้วมันดีไหม อันนี้ก็เห็นด้วยค่ะคือ มันดีต้องบอกว่ามันดีนะคะแต่ว่าก็อยากจะให้ขอปรับปรุงให้ทั่วประเทศไปเลยอย่าทำเหมือนแบบ ไฟไหม้อ่ะ เหมือนไฟไหม้ฟางอ่ะมันแบบแป๊บๆปุ๊บพอ มันหายปุ๊บคนนิ่งคนลืมอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาแบบนั้น
อย่างล่าสุดค่ะทางด้านตำรวจเนี่ยมีการออกมาระบุอีกเรื่องหนึ่งก็คืออาจจะมีการเพิ่มโทษให้กับผู้ที่ฝ่าฝืนกฎจราจรจากเดิมเนี่ย ปรับไม่เกิน 1,000 บาท เพิ่มเป็นปรับไม่เกิน 4,000 บาทเรื่องนี้ค่ะคิดว่ามาตรการนี้จะลดอุบัติเหตุจะสร้างจิตสำนึกให้กับคนใช้รถใช้ถนนได้มากขึ้นไหมคะ
งั้นก็ต้องขอถามกลับมา ว่าการเพิ่มโทษนะคะ กับบังคับใช้กฎหมายให้ดี ให้เที่ยงตรงเนี่ยอันไหนมันควรจะมาก่อนกัน อันไหนมันควรจะทำก่อน คือถ้าเพิ่มโทษแล้วบังคับใช้กฎหมายแบบเหมือนเดิม มันก็ไม่มีค่าอะไรมันจะเกิดอะไรขึ้นน่ะถูกป่ะ แต่เพิ่มโทษเนี่ยคือส่วนตัวอ๋อมนะอ๋อม พูดได้ไหมอ่ะ
อุ้ย ประโยคนี้อีกแล้ว
พูดได้ป่ะ
พูดได้ไหมอันเนี่ยกลัวจริง
มาถึงขั้นนี้แล้วใช่ป่ะ อ่ะปรึกษาคือ การเพิ่มโทษเนี่ยมันอาจจะ เหมือนเพิ่มช่องทางในการ รับสินบนอะไรหรือเปล่า
อืม
อันนี้ปรึกษาอันนี้แค่เป็นความสงสัยของพี่อ๋อมหนูว่าไงอ่ะ
อาจจะเป็นช่องทางให้เจ้าหน้าที่ กระทำทุจริตได้มากขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้คืออันนี้แค่ปรึกษาเฉยๆนะคะ
ก็คิดว่าแบบ
แล้วก็ <laughs> คิดว่าอะไร
มันจะแบบทำให้มันเกิดจิตสำนึกไหมว่าแบบอุ๊ยโทษหนักขึ้นนะเราจะต้องระมัดระวังขึ้นนะอะไรแบบเนี้ยคิดแบบนั้นไหมคะหรือว่า ไม่ว่าจะโทษยังไง ก็อยู่ที่ตัวบุคคลอยู่ดีหรือเปล่า
การลดอุบัติเหตุคือแน่นอนมันต้องมีจิตสำนึกแล้วก็มันก็ต้องมีบวกกับการบังคับใช้กฎหมายนั่นแหละมันเป็นของคู่กัน คือมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วนะคะ มันต้องมาคู่กันน่ะเหมือนกับ มีตู่ก็ต้องมีป้อมอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นน่ะ มันคู่กันเป็นของคู่กันค่ะจิตสำนึกบวก การบังคับใช้กฎหมาย อ่ะเนาะอ่ะพูดถึงเรื่องนี้
ก็คืออยาก
อันนี้เมื่อกี้พูดขำๆนะจะได้ไม่เครียด
ก็คืออยากจะให้แบบ มีการใช้กฎหมายที่เป็นจริงเป็นจังเอาผิดแบบเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาเลยแบบนี้ทุกเคสทุกกรณีแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่มันต้องทุกเคสเลยค่ะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยแบบเลือกเคส มันไม่ได้มันห้ามเลือกเคสสิ ผิดก็ต้องว่าไปตามผิดไม่งั้นจะมีกฎหมายไว้เพื่อ มันก็มันอย่างนั้นมันมีไม่ต้องมีกฎหมายหรอกถ้างั้นถ้าเกิดว่าทำผิดแล้วแบบโอ๊ย มันไม่ ได้รับผิดไม่ได้รับโทษอ่ะ เหมือนแบบ เหมือนใช้เฉพาะคนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ถูกป่ะ
แล้ว นอกจากนี้แล้วอะค่ะพี่อ๋อมมีไอเดียอะไรที่อยากจะเสนอแก้ปัญหาในเรื่องนี้บ้างไหมคะเรื่องอุบัติเหตุบนท้องถนนทั้ง คนชนคนรถชนกันเองหรือว่ารถชนอย่างอื่นที่มันเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นเนี่ย
ใส่อันนี้ก่อน
คืออุบัติเหตุในท้องถนนเนี่ยมันมีทุกวันอยู่แล้วนะคะเพราะว่าคำว่าอุบัติเหตุมันก็คือความประมาทเลินเล่อแล้วก็มันบวกกับเรื่องคนนอกจากความประมาทเลินเล่อแล้วก็คนที่แบบว่า มันเป็น
อ๋อปิดได้
มันเกินคาดอะไรอย่างเงี้ยอ่ะมันมีทุกวันอยู่แล้วแหละแต่ทีนี้เนี่ยอยากจะเสนอแนะในการที่ว่า อยากจะให้แบบว่าติดกล้องวงจรปิด ให้ทั่วทุกมุมนะคะคือไม่เอา mock up มันเปลืองงบอะ mock up อะ เอาเป็นกล้องจริงๆกล้องวงจรปิดจริงๆเพราะว่าไหนๆก็ถ้าเกิดว่าจะใช้งบทั้งทีอะก็ติดจริงไปเลย ที่เสียก็พยายามแก้ นะคะแก้ให้หมดไม่ใช่แบบว่าพอจะมาดูกล้องตรงนี้เอากล้องเสียกล้องเสียก็เอาแล้วมันไม่แก้ ไม่ตรวจเช็คหน่อยหรออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีกล้องให้ทั่วถึงแล้วเนี่ยนะคะในความรู้สึกพี่อ๋อมคือมันจะสะท้อนแบบ อันนี้คิดนะคิดว่าแบบว่าน่าจะในเชิงจิตวิทยาเหมือนเวลาคนเราเนี่ย ขับรถอยู่บนถนนอย่างเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย มีคนจับตามองเราอยู่ฉันห้ามทำผิดมันก็เหมือนแบบว่าในเชิงจิตวิทยา ถ้ามันมีกล้องทั่วทุกมุมอ่ะเหมือนแบบต่างประเทศที่เขามีแบบว่าทุกมุมทุกมุมเวลาแบบเขาจะเพดูเขาก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยช็อตนี้ช็อตนั้นช็อตนี้อะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะแบบว่า ระวังมากขึ้น ทำไม่กล้าทำความผิดอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะแบบว่ามีสติมากขึ้นนะเอาง่ายๆเถอะ แล้วก็ขอให้
เหมือน
ใช้กฎหมายแบบว่าอย่างจริงจังจริงๆอย่างที่บอกเมื่อกี้คือให้มันจริงจังไปเลยไม่เอาแบบว่า เล่นๆเหมือนแบบว่า อย่างเช่นกรณีแบบลูกคนรวยขับรถชนตำรวจอย่างเงี้ยที่ผ่านมาแล้วคดีมันไม่คืบหน้าเลยอ่ะ
เหลืออีกแค่
ขอฝากถึงผู้ใหญ่บ้านเมืองด้วย นะคะก็ ขอให้คิดจะทำอะไรเนี่ยขอให้คิดแบบว่าอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ อยากให้แบบว่า ในสิ่งที่คิดเนี่ยให้มัน มีผลดีต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนขึ้นมาบ้าง
ลืมกดไว้นะ
ก่อนที่จะแบบว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรที่มันเป็นแบบนี้ขึ้นมา คืออยากให้คิดก่อนไม่ใช่แบบว่าพอเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมาแล้วก็ค่อยมาคิด ทำอะไรให้มันวางแผนล่วงหน้าก่อนบ้างนะคะที่ผ่านมาเหมือนเวลามีปัญหาแล้วค่อยแก้แต่ว่า คือเท่าที่เห็นนะที่ผ่านมามันมีปัญหาแล้วค่อยมาแก้ทุกครั้งเลยอ่ะ อันนี้ก็อยากจะฝากถึงแบบผู้ใหญ่ของบ้านเมืองคือว่าก่อนที่จะให้มันเกิดปัญหาขึ้นมาเรารู้อยู่แล้วนี่ว่า เราควรที่จะบริหารบ้านเมืองยังไงเราต้องมีการวางแผนจัดการในเรื่องในทุกๆอย่างก่อนที่ให้มันเกิดนะคะ
ป้องกันไว้ก่อน
มันป้องกันไว้ก่อนไม่ใช่แบบว่าวัวหายแล้วล้อมคอกอะไรแบบนี้ไม่เอา แล้วส่วนคนที่บอกว่า
อย่าง
เสริมนิดนึงนะคะ
ได้ค่ะ
อย่างคนที่บอกว่าแบบ วินัยจราจรอยู่ที่คน ไม่ได้อยู่ที่กฎหมาย ไม่มีแนวปฏิบัติ เฮ้ย เดี๋ยว คือคนที่พูด หัวหน้าเลยนะ ถูกป่ะ แล้วมันจะมีกฎหมายไว้ทำไว้แบบมีกฎหมายแล้วผู้บังคับใช้กฎหมายไว้เพื่ออะไร ใช่ไหมคะ พูดอะไรแต่ละครั้งเนี่ยให้แบบว่าคิดก่อนที่จะพูดนะคะก่อนแล้วก็คือคิดถึงคนที่เขาสูญเสียบ้าง นะคะ
โอเคค่ะ
ไม่เอาแบบนี้อ่ะมันเป็นแบบนี้มาหลายครั้งแล้วอ่ะ
ย้อนไปถึงเรื่องของการยกเลิกทางม้าลายจุดเสี่ยงตรงนี้ค่ะมองว่าถ้าหากว่ายกเลิกทางม้าลายจริงแล้วเขาควรจะ ใช้ เป็นยังไงให้ที่จะอำนวยความสะดวกเพราะว่าอย่างสมมุติว่าตรงบริเวณที่จุดเกิดเหตุอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นทางที่แบบตรงและสั้นที่สุดแล้วก็ใช้เวลาน้อยที่สุดในการไปถึงจุดหมายอย่างเงี้ยแต่พอยกเลิกในส่วนนั้นไปแล้วอะพี่อ๋อมมองว่าควรจะทำยังไง เพื่อจะอำนวยความสะดวกสำหรับคนที่ยังต้องใช้พื้นที่ไปมาอยู่ตรงนั้น
ก็ทำกับไฟแดงแบบกดปุ่มไหม ที่แบบเหมือนเมืองนอกอ่ะ สมมติเราจะข้ามเราก็กดไฟแดง กดให้รถหยุดอ่ะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะเป็นอย่างนั้นหรือว่าตรงนี้มันสั้นที่สุดหรืออะไรเงี้ยก็ทำเอ๊ะตรงนั้นมันมีสะพานลอยไหมอ่ะ
ไม่แน่
พี่ผมไม่แน่ใจอ่ะ
ถ้าหากว่ามีสะพานลอยก็อาจจะต้องแบบใช้เวลาเพิ่มระยะเวลาไปอีกอืม
เดินไกล ก็สร้างสะพานลอยตรงนั้นอีกสักหน่อย
ร้อนเลยใช่ไหมคะ
ถ้าอย่างนั้นนะ อีกอันนึง <laughs> จะได้ย่นระยะเวลาไหนๆก็ตรงนี้มันก็ใกล้สุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่เขา ต้องทำงานตรงนั้นหรือว่า ต้องใช้ พื้นที่ตรงนั้นนะคะในการลดระยะเวลาถ้าไม่ใช่ทางม้าลายหรืออะไรแต่จริงๆแล้วนะอ๋อมคิดว่า มันอยู่ที่ การใช้กฎหมายบังคับใช้อย่างจริงจังอะ
อืม
แล้วก็ ผู้คนที่เขาบอกว่ามีจิตสำนึกอะ ด้วยอะ ต่อให้ยกเลิกหรือไม่ยกเลิกอะถ้าเกิดว่า ทุกคนแบบว่าเลินเล่อประมาทเลินเล่อหรือแบบว่าเอาแต่แบบว่าตัวเองสะดวกอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไงมันก็มีอุบัติเหตุอยู่ดีค่ะ ต่อให้ไม่มีทางม้าลายนะสมมตินะคนก็ฝ่าฝืนอ่ะใช่ปะล่ะเหมือนบางทีเราเห็นคนที่แบบว่าอ่ะไม่มีทางม้าลายก็ยังข้ามได้อยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย มันก็อันตรายไงคะ หรือว่าสำหรับคนที่ใช้ขับรถใช้ถนนขับรถอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแบบว่าคุณไม่รู้จักกฎจราจรอย่างเงี้ย หรือฝ่าฝืนอ่ะเหมือนไฟแดงแล้วก็ขับไปเลยอย่างเงี้ยมันก็เกิดอุบัติเหตุอยู่ดี แต่ถ้าเกิดว่าจะให้แบบว่ายกเลิกปุ๊บเนี่ยแล้วก็ ทำ สะพานลอยตรงนั้นไปก็ได้หรือว่าทำแบบไฟแดง แบบ กดแบบอัตโนมัติอะกดปุ่ม
อืม
ให้ทิ้งระยะห่างไว้หน่อย